สวัสดียามเช้าครับ ผมช่างรินครับ วันนี้ลูกค้า ที่บอกนะครับจากนนทบุรีนะครับ มารับตัวorecเครื่อง honda11 แรงนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทดสอบขับอยู่นะครับ เมื่อสักครู่ก็ได้สาธิตแล้วก็แนะนำวิธีการใช้งานบำรุงรักษาไปเรียบร้อยแล้วครับ เก็บงานสวยๆแบบนี้ครับorec 11 แรง 65,000 บาทเท่านั้นครับ นี่ครับ สวยๆเลย ระบบสายพานนะครับของเหลว คันนี้นะระบบสายพานของเหลวแบตเตอรี่ใบมีดผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้ว ถังน้ำมันข้างบนบุบมาครับเบิกใหม่ครับเป็นของใหม่มือหนึ่งเลย ก็จัดการให้เรียบร้อยครับพร้อมใช้งาน คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา1 2 3 4ผ่าตัดปรับได้4ระดับครับมีดิฟล็อกในตัว นี่ครับ นี้ขออนุญาตลูกค้าแล้วนะครับขออนุญาตถ่ายหน่อย ลูกค้าก็ยินดีครับ
แต่ถ้าเราจะทำงานเลยก็คือ
ใช่ครับถ้าพี่จะทำงานเลยพี่ก็เอา
ตัวนี้ก่อน
โยกไม่ได้พี่ต้องเอาลงมาที่เบอร์4ก่อนหรือเบอร์ไหนก็ได้ ลอง4ก่อนครับค่อยๆค่อยๆกดลงมาพี่ แต่หน้าใบตัดเริ่มทำงานแล้วครับผมแล้วพี่ก็สับลงไปเลยพอนิ่งปุ๊บพี่กดลงไปเลยกดลงสุดเลยครับ ใช่แต่เนี้ยพร้อมตัดหญ้าแล้ว ถ้าพี่จะหยุดตัดนะครับพี่ก็ยกขึ้น มันจะมีเบรก มันจะมีเบรกจานอยู่ นะครับ
ค่อยๆค่อยๆนี่
ใช่
ค่อยๆปรับสภาพ
ใช่ครับ ก็เรียบร้อยครับผม โอเคครับส่งงานเช้านี้ครับขอบคุณมากครับ